ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเฮ้ยเอาปะเล่นเล่นเล่นได้เล่นได้ได้ได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง ตาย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 แล้วตาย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 แล้ว เอ้าแล้วมันห้าวจากไหนอ่ะมันห้าวมาจากไหนอ่ะมันห้าวมาจากไหนอ่ะฮัลโหลต้นเกมห้าวอะไรเอ้า ห้าวอะไรเอ้า ห้าวอะไรอ่ะได้เลยคาบ้านเลยพี่คาบ้านเลยคาบ้านเลยเราสี่นะเราสี่เราสี่ ตีป้อมมาก่อนตีป้อมมาก่อน เหยียบโดนYORN ผมน่าจะตายว่ะตายผมตายอืมถอยก็ได้นะถอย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  อ้าวอ้าวอ้าวแบบนี้แล้วยังไงยังไงอ่ะยังไงอ่ะคอแล้ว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 ยังไงอ่ะ ผมมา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 เล่นได้เล่นได้เล่นได้ เล่นได้เล่นได้เล่นได้ ผมล้วงอิลูเมียอยู่นะ ล้วงอิลูเมียอยู่ ตายตายแล้ว พอก็ได้นะพอแล้ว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  คิดว่าอยู่ในป้อมแล้วมันรอดเหรอวะฮะคิดว่าอยู่ในป้อมแล้วรอดเหรอมึงไม่มีมีหน้ามันก็เท่านั้นแหละมึงไม่มีมีหน้ามันก็เท่านั้นแหละบวกแค่นั้นแหละมีแค่นั้นแหละมึงอะ อะไรมากดสติกเกอร์อะไร อะไรคิดว่านำมากแล้วเหรอฮะฮะมึงคิดว่ามึงนำมากแล้วเหรอมึงคิดว่ามึงนำมากแล้วว่างั้นฮะมึงคิดว่าพวกมึงนำมากแล้วว่างั้นแล้วคิดว่ากูไม่กล้าสู้เหรอฮะอย่าห้าวไอ อย่าห้าว ขอร้อง ห้าวจัดจัดไอ้ ห้าวไปไหนอ่ะ ห้าวเกินไปหรือเปล่าวันนี้ ห้าวเกินห้าวเกิน อ้าวอ้าวบ้านแตกนะพี่ยื้อดิจบแล้ว ผมผมจะจบเกมแล้ว ใส่เลยเจอ อืม จบได้พี่มันจบแล้วเว้ย มันจบแล้วเว้ยมึงห้าวอ่ะมึงจบแล้วมึงห้าวอ่ะ อะไรเลอะเทอะอะไร อะไร เลอะเทอะ เกมนั้นแล้วทำมันเก่งโธ่ ห้าวห้าวจริง เล่นแม่งดิพี่เล่นแม่งดิเล่นแม่งเลยเออ ห้าวมึงกล้าหยิบYORNใส่หน้ากูหึ ยังไงแล้วมันยังไงYORNอยู่ข้างหลังYORNอยู่ข้างหลังเอามันก่อนเอามันก่อน เอามันก่อนโอ๊ยถ่ายไม่โดน ได้ไหมพี่ ได้ไหมเข้ามันเข้ามันนะอืมหืม ห้าวต้นเกมอ่ะไม่ได้เล่นหรอกกูบอกเลยเล่นซูเปอร์แมนอ่ะมึงพลาดแล้ว เป็นอะไรกับYORNบ้าปะวะ หยิบ first pick แบบโอ้โหแม่งตัวกูชนะบนโลกใบนี้อ่ะเล่นแม่งดิหึเอาแม่งสิหึยังไงพี่อย่าอมโอ้โหพี่ผมเก็บ passive อยู่โอ้โห โอ้โหดีนะยังได้ เอาไหมเอาไหมเอามันอีกไหมไม่ไม่คาบ้าเลยเนี่ยเอาไหมไหมเอาเลยปะเอาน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 ะอืม ผลักให้ละอืม เล่นมัน โอ้ไม่ได้ไม่เป็นไรพี่ไม่ได้ไม่เป็นไรอุ้ยโอ้โหเจอฟอร์เรนตรงนี้เจอฟอร์เรนตรงนี้ยังไงยังไง ยังไงอือหือแยกย้ายพี่แยกย้าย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 เราคุมแล้วแยกย้าย อะไรอ่ะตัวอะไรมา อ๋อวีล่า อ้าวอ้าววีล่าแต่เราไม่มีเพื่อนนี่ตรงนี้นะฮัลโหลไม่มีเพื่อนนี่ตรงนี้นะหืมไม่มีเพื่อนเหรออืมมาคุยกันหน่อยสิเรานะ อุ๊ยมาคุยกันหน่อยสิมาคุยกันพี่ถ้ามึงลาดกูนะกูจะด่ามึงพี่ไอโอ้โหพี่มึงมา เลยพี่มึงมัน มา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 แล้วมาแล้วจับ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 แล้วจุบแล้วจับแล้วจุบแล้วจับแล้วจุบแล้ว ผลักให้ผลักอารัมเอาอารัมก่อนอารัมก่อนอารัมก่อน เฮ้ยโอ้โหไม่ได้อารัม ไปได้ยังไง หืมนี่เราไม่ได้อารัม ไม่ได้อารัมเป็นไปได้ยังไง มันไม่ได้ ใจเย็นนะใจเย็นกันนะไม่เย็นแล้วบัตเตอร์ไฟกูไม่เย็น โอ้โหเลือดน้อยไม่กลับบ้านมันน่ากินจริงๆเลยว่ะมันน่ากินจริงๆเลยว่ะฮะมันน่ากินจริงๆเลยตัวเนี้ยอือหือมันน่ากินจริงๆเลยอีกสักตัวไหมโอ้ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับตีป้อมก่อนป้อมก่อนพี่ป้อมก่อนป้อมก่อนป้อมก่อนเนาะป้อมก่อนเนาะโอ้ยโอ้ยป้อมก่อนป้อมก่อนป้อมก่อนโอเคสวยครับถอยนะครับถอยนะครับ ไม่เล่นด้วยแล้วครับขอโทษนะครับไม่เล่นด้วยแล้วครับ ปิดได้ผมบอกแค่นี้แหละได้ได้แล้วพี่พี่ผมผักสี่ผักสี่บะหมี่เกี๊ยวผักสี่บะหมี่เกี๊ยวก็มาดิก็มาดิคิดว่าเก่งไหมวะเก่งมากเหรอหึอ้าวยอนตายยอนตายแล้วไงโอ้โหยอนตายแล้วครับแบบนี้โอ้โหเรืออารามยังไงเรายังไงอะเรายังไงอะน้องเรายังไงอะอ้าวแหมอยากจะโชว์มากๆอยากจะโชว์มากๆยังไงอ้าวตายไปตีป้อมไปพี่ จบแล้ว อย่าเล่นมากๆโอ้โดนผลักไปเลยสิโดนผลักไปเลยไปพี่ตีป้อมไปผมแทงให้พี่ พี่พี่โอ้โห โอ้อยากจะเหลี่ยมอยากจะเหลี่ยมผมมีล็อกชิวอยากจะเหลี่ยมแหมไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้กินบอกเลยอยากจะเหลี่ยมให้ตายเลยสิไม่ได้กินนะโธ่
따라라라라라리 널 보고 있음 음악이 baby.